สวัสดีครับ ร้าน City Bike ครับ วันนี้พามาชม Dahon Visc Evo จัดหนักจัดเต็มไปกับชุดแต่ง G-Pro One Carbon ครับ มาเริ่มกันด้วยที่ชุดล้อ G-Pro One Carbon ตัวนี้เป็น สี่ห้าหนึ่ง ครับ ดุมแบริ่งตั้งจีได้ด้วยนะ สุดยอดของความโหดความลื่นครับ ขอบเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ มิลกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นคาร์บอนรัดด้วยยาง Schwalbe One นะครับ สี่ห้าหนึ่ง แก้มเหลือง โอ้โห หล่อมาก ต่อไปเป็นตะเกียบครับ ตะเกียบตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใส่ได้ตั้งแต่ สี่ศูนย์หก ยัน สี่ห้าหนึ่ง เลย แล้วก็รองรับระบบ สอง ระบบด้วยกันครับ เป็น V-Brake และก็ก้ามเสือหมอบครับ ถัดมาเป็นชุดแฮนด์ครับ G-Pro One Carbon งามหยดย้อยนะครับ แล้วก็เบามากๆ ถัดมาเป็นหลักอาน G-Pro One สามสิบสามจุดเก้า ยาว หกสิบ เซนติเมตรครับ ต้องบอกเลยว่าหล่อเข้าชุดเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้กับรถพับ Dahon ทุกรุ่นเลยครับ ล้อหน้าหลังเนี่ยขอบตัวเดียวกันเลยนะครับ รัดด้วยยาง Schwalbe One แก้มเหลืองหน้าหลังเลย อยากจัดทรงหล่อแบบนี้เข้า